อะไรนะ
เพื่อนเป็นอะไรอีกอะปวดฟันอีกเหรอ
มันโกน
เมื่อวานชวนขึ้นรถทำไมแกไม่ไปช่วยงานฉัน
ที่ไหน
เมื่อวานตอนเย็นไง
อ๋อก็จะไปแล้ววิ่งทำไม
ไม่สบายเหรอ
อ้าวช่วยงานที่ไหนรีสอร์ทไง
เออไปชะอำไงโอ้โหวานจอดรถมึงไม่วิ่ง
มึงแล้วไงจาม ใครไปนอนนั่น
เปล่าไปทำงาน แกบอกแกจะช่วยฉันไงนี่ก็มาทำอะไรแต่เช้าวะ
ไปแล้วไม่เห็นชื่ออะไรมา
มาทำอะไรแต่เช้าวะ
สวดมนต์
สวดมนต์โอ้โหเพื่อนสุดยอดเลย โอ้ไม่มีใครเก่งเท่าเธอเลยเนี่ย แหมวันนี้มาสวดมนต์นะเดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดาแล้ว นะ มาทำนะนี่ มาสวดมนต์นะคะสวดมนต์ โอ้โหมาเองนะคะมาเองโดยที่ไม่ต้อง บอกนะคะ เขามาเองสุดยอดนะคะดูเขาหน่อยดูเขาหน่อย ตกใจเนี่ยตื่นมาสวดมนต์ นี่ ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาคุณแบบคุณสมจิตไพเราะนะคะไม่ธรรมดา เอาอีกรอบสองนะเสียง
จักรวัติจา
คุณสมจิตนี่แจ๋วเลยนะ
สัวิษณุราชาสัพเพเทวามังปลายันตุสัพพะทาเอเตนะมังคลเตเทนะสัพพะโสติภวันตุเม โสราสามังคลันเจ
เสียงแจ๋วเลยนะ
นาวะโลกุตระ
เสียงเขาชัดเลยนะพี่แบม
ตาโลสมหาทีปาปัญจพุทธามหามุนีติปิฎกธรรมคันธาจากามาวจราตถาปัญจทัสสะกเวสัจจังทัสสะมังศิลเมวะจะ เตระสะทุตังคาจะ ปาติหารัญจะทาวาทัสสะเอกเมรุจะสุราอัฏฐะทาเวจันทังสุริยังสักคาสัตตาพุทธังคาเจวะ ชุนทัสสะสัพวัติจะ เอกาทัสสะวิษณุราชาสัพเพเทวามังปลายันตุ
ช่วงนี้เข้ามาสวดมนต์บ่อยนะพี่แบม
เตนะ มัง
ช่วงนี้เริ่มมาทุกวันแล้วใช่ไหม
นะ
มาด้วยความสมัครใจเขาเองนะบางครั้งเขา
วันตุเม
ตื่น6 โมงมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะตอนนี้ก็ตื่นไวนะตื่นไวตี 5 กว่า แล้วแต่อารมณ์เขา อารมณ์ดีเขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่อารมณ์ แต่ช่วงนี้เห็นพี่แบมบอกว่ามาบ่อย
ปัญจทัสสะกเวสัจจังทัสสะมังศิลเมวะจะ เตระสะทุสังฆาจะปาติหารัญจะทาวาทัสสะเอกเมรุจักราหัง ทาเวจั ทังสุริยังสัตตาสัตตาภูตังคาเทวะ จุนทัสสะจวาติจะเอกาสัตตวินุตาตาสัพเพเทวามังปลายันตุสัพพะทายเตนะมังคละเตเตนะสัพพะโสติภวันตุเมโสระสะมังคลันเทวะ นาวาโลกุตระธรรมกาจัตตาโลจมหาทีปังปัญจพุทธามหามุนีติปิตัสสะธรรมขันธา จักกามาวจราสถา ปัญจทัสสะกเวสจังทัสสะมังศิลเมวะจาเทระสะพุทธังคาจะปาติหารัญจะทาวาทัสสะเอกเมรุจักขุนาหะ ทาเวจันท
เดี๋ยวป้าย่าซูมให้ ซูมหน่อยนะเขา เป็นอะไรนะ ใครเป็นอะไรนะ แม่ป๋าเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
ฮะ ใครเป็นไร
ใครเป็นอะไร
ไม่เป็นไรไอ้นี่มันเล่นกับไอ้นั่นไอ้เอ็ม
เป็นเอ็ม
หยอกล้อเล่นกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเม็ดมันทายาให้
เออเม็ดเออใช่
เป็นเม็ดนะโอ้โหห่วงใย ห่วงใยจริง
งูสวัสด์
อ่ะ มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นผื่นเหรอ
อืม
ผื่นที่คอ คุณสมจิตก็ทายาให้นะเนี่ยเขาดูแลดีในป้าย่าซูมให้นะเนี่ย
เออมากินยาพารา
ซูมให้ซูมให้กินยาพาราเข้าไป
นี่วันนี้ก็เดินผ่านแล้วพี่ใหญ่
เออ
แห่งร้อยเอ็ด
เนี่ยตกเย็นมาเราก็จะนั่งเปิดโทรทัศน์นะคะให้เขานั่งดูกันตอนเย็นนะนี่คุณสมจิตเขารู้ว่าเป็นเม็ดเขาจะทายาให้นะ
สมจิตเขาเป็นพยาบาล
เขาเป็นพยาบาล ในตึกเป็นพยาบาล
เขามีการทำโทษด้วย
ที่ ถ้าผู้ป่วยดื้อโดน โมโห ไม่ให้ทาโมโห ไม่ต้องไม่ทามันแล้ว
เดินมาแล้ว
เดินมาแล้ว
เอาอะไรดีจ้า
แฟบแฟบ
เอาอะไรเพื่อน
แฟบ
เอาอะไรนะ
แฟบหัวนึง
เอาแฟบห่อหนึ่ง
เอา อ๋อเขาเอาแฟบไปทาแผลให้
เอาแฟบทำอะไร
ทาแผลป่ะ
เพื่อนเอาแฟบทำอะไร
นี่เหรอ
เพื่อนเอาแฟบทำอะไรแฟบอ่ะ
เอานี่เหรอหรือนี่
เอาไปทำอะไรแฟบอ่ะ
อะไรไม่เอาแฟบนั่นแฟบนั่นบีดบีด
เอาไปทาแผลให้เอ็มเหรอ
เอาแฟบบีแฟบกับบีดไม่เหมือนกันเหรอ
รู้อยู่
ฮะ
รู้อยู่
สมจิตเอาแฟบไปทาแผลให้เขาเหรอครับ
จิบมาด้วย
แล้วอย่าเอาแฟบไปทาแผลเขานะเธอ
มันไม่ยอมทายเด็
เป็นไรเป็นไร
ขนาดนี้ขี้เพิ่งมันยังไม่เอาเลยเอ็ม
ล็อกคอเลย
เอาเมื่อกี้เอาขี้ผึ้งทาให้
อ๋อบอกให้ทาเอาอย่างเงี้ยมันจะมาแค่เลยเอาให้แล้วก็
มันยังไม่หาย
ถ้ามัน
ไปทา
มันโรคติดต่อมันต้อง
ทำไมมันรั้นจังวะเนอะ
เดี๋ยวจะเอาโรคแผลสดให้มันอยู่
ไปทาให้มันก่อน
ดูแลให้ยังมารั้นอีก
เอาแฟบทาเลย เออ
มันดื้อว่ะ
ไป
ไอเอ็มใช่ไหมเอ็ม ใช่ไหม เอ็ม ป๋าไป เออดูแลนะ เออแต่เอ็มก็เป็นแผล เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเขาทายาให้ เออเขาห่วงเขาห่วงยายนะ คุยกันดีๆบ้างเดี๋ยวก็ทะเลาะกันบ้างนะเอาแน่เขาไม่ได้เราคุณสมจิตเนี่ย เขาทำให้ ขัดใจไม่ได้นะขัดใจไม่ได้ ขัดใจแล้วเป็นเรื่องเลย เป็นเรื่อง เห็นไหม เนี่ยอยู่ก็โวยวายโวยวายเนี่ย
ยั่วง่าย
มันเอาน้ำมาให้
ให้หากิน
อยู่ก็โวยวายโวยวายเอา
มันชอบเล่นกับห่าน
เนี่ย อยู่มันก็โวยวายโวยวายเนี่ยไม่ต้องอะไรอ่ะไม่ต้องไม่มีใครไปเล่นอ่ะ
โอ้ยไฟรถเกี่ยว
อืม
เออรถเข้าไปต้นมะม่วง
แล้วต้นไม้แล้วต้นไม้ต้นไม้ เออ ใครทำอะไรมันวะถึงได้โวยวายเนี่ย
แต่ฟุตบอลยัดใส่มัน
นะหนู ใคร
ไอ้นี่แหละแต่ฟุตบอลใส่มันมันก็โมโห
โอ้โห
<laughs>
เออเอา ทำอะไรวะ
ผมเคยขโมยวิทยุผมไม่เปิดนะสองเที่ยวผมไม่ว่าอะไรมันหรอกพอมันมาปั๊บผมเอาเก็บเลย
อืม
ไม่ว่ามันไม่เดี๋ยวมันด่า เลยเฉยอย่างเดียว
<laughs> เออ
<laughs> ทน
เดี๋ยวโวยวายยกให้เขาเลยเนี่ยคุณสมจิตเนี่ย
โอ้โหซื้อมา400มันขอซื้อ100จะ <laughs> บ้าเลย
เออ ของเขาไปไหนล่ะได้มาแล้วอ่ะ
พังเขาก็ได้มากับพัง
พังอีกแล้วโอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้คุณยายเอ้ย
ไปย่าซูมให้นะไปย่าซูมให้นะ
เป็นอัลไซเมอร์โอ้
เนี่ยซูมให้นะ
อะไร
ไม่รู้โวยวายอะไร
เป็นได้ยังไงสมองฝ่อ โรคนี้รักษาไม่ได้
ไม่หายหรอกค่ะไม่หาย แต่เขาก็ เป็นบางครั้งบางคราว
มันมียารักษา พอผมนอน7-8 ปีนอนติด ที่นอน
เตียงเหรอ
เออ
เป็นไรอ่ะ
อัลไซเมอร์นี่แหละ
ไม่รู้อะไรเดินไปละเดินไปละ
ตัวเป็นหนัก
อะไรไม่รู้โวยวายโวยวาย
รู้ เฉพาะกินเนี่ยตักข้าวเองไม่ได้
หาอะไรบอกนี่จะช่วยให้ เห็นเสียงดังโวยวาย
เจ้ารู้หมดว่าเครื่องนั้นอยู่ที่กูนะ
เออเป็นอะไร
แล้วไม่ต้องตามมา
เออ
สายลูกก็เดินมาดี
เออแล้วเดินไปไหนอ่ะ
ไม่
อะ
ไหนกูจะตำส้มตำให้มึงกินเนี่ย
กินป่ะส้มตำอ่ะ
ตำไปด้วยเอาข้าวเอาน้ำ จะกินในข้าวเหนียวส้มตำ
มานี่ มานี่เพื่อนมานี่ต้นเหนียวส้มตำเร็ว มาเร็ว ไม่กินเหรอ